มีโอกาสไหมที่ Bitcoin จะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง จุดไหนคือจุดตัดสิน แนวโน้มต่างๆของ Bitcoin จะเป็นยังไงได้บ้าง คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin ทั้งราคาไทยและ ยู เอส ดี รวมถึงมุมมองต่างๆที่น่าสนใจและอัปเดต On-Chain ที่เพื่อนๆห้ามพลาดในคลิปนี้สำคัญมากๆครับ ยังไงก็ชนแก้วแล้วกันนะฮะ กินกาแฟนะครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ เก้า เดือน แปด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ ใครที่ไม่รู้จะเทรดที่ไหนนะครับ เทรดที่ Bybit One Stop Service ครบเครื่องจบในที่เดียว Copy Trade ก็มีนะครับ ใครที่กังวลไม่กล้าเทรดเอง Copy Trade ที่ Bybit เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจและมีโอกาสทำกำไรได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะ และที่สำคัญนะครับ ใครที่เทรดที่ Bybit โดยใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับฟรี ยี่สิบห้า ยู เอส ดี ที รวมถึงได้เข้า Discord จากผมฟรีนะ ปกติ Discord ของผมเนี่ยจะต้องเสียตังค์เข้านะครับ แต่ถ้าใครใช้รหัสแนะนำของผมและทำครบเงื่อนไข สามารถทักแฟนเพจ Facebook ของผม ส่ง ยู ไอ ดี แล้วแจ้งผมได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเรามาอัปเดตกราฟ Bitcoin กันนะ จริงๆผมเนี่ยอัพคลิปเสร็จแล้วนะครับ แต่จริงๆลืมกดอัดนะครับ โค <laughs> ตรสวยเลยนะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังใหม่นะครับ ซึ่ง Bitcoin ในวันนี้มีสัญญาณอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มีแนวโน้มขาขึ้นและขาลงยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้บอกไปแล้วว่าตรงนี้เนี่ยคือสิ่งสำคัญนะ เป็น target ของแนวต้านสำคัญของ Bear Flag สีฟ้าๆเห็นไหมครับ โซนสีฟ้าๆคือกรอบของ Bear Flag อยู่ สีเหลืองคือเส้นแนวต้านสำคัญของ Bear Flag ที่ในอดีตที่ผมได้บอกว่ามี สาม ช่วงที่เราไม่สามารถผ่านไปได้ และทำให้ Bitcoin เนี่ยมีโอกาสร่วงมาถึงจุดกึ่งกลาง และมีโอกาสร่วงลงมาถึงโซนด้านล่างของ Bear Flag เลยทีเดียว ฉะนั้นแล้วในช่วงปัจจุบันนะครับเราไม่ผ่านโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีได้หลายมุมมอง เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังในมุมมองขาขึ้นก่อนละกันนะครับ จะได้ไปกาวๆกันหน่อยเนาะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแผนของผมเนี่ยผมจะบอกให้เฉพาะสมาชิกเหาฉลามที่ให้การสนับสนุน YouTube ของผมเท่านั้นนะครับ ก็คือสามารถสมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube ของผมได้เลยเดือนละ สามร้อย บาท ผ่านคอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เท่านั้นนะครับ เพื่อจะได้รับแผนเทรดจากผมมุมมองของกราฟต่างๆ ข้อมูล On-Chain และ Mindset ที่ดีในการเทรด และเพื่อจะมีความสุขกับการเทรดไม่เครียดในการเทรด สามารถให้การสนับสนุนผมได้ผ่านหน้าช่อง YouTube ผมจะอัปเดตข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดไว้ในชุมชนของช่อง YouTube ของผมนะครับ โอเคเอาล่ะ เรามาอัปเดตภาพในมุมมองขาขึ้นกันก่อน ภาพในมุมมองขาขึ้นเนี่ยมาจากไหนได้บ้างนะครับ มุมมองแรกมาจากการที่เรา break broadening wedge ออกไปจุดนี้นะครับกำลังกลับลงมา retest แล้วเรายังไม่ได้หลุดนะ ยังไม่ได้หลุดกรอบตรงนี้นะครับ หรือ trend line แนวรับสำคัญตรงนี้เห็นไหมสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ซึ่ง broadening wedge เนี่ยเบรกออกไปแล้วมีโอกาสนะที่จะพุ่งขึ้นต่อไปแบบนี้นั่นเองนะครับ และที่สำคัญใน short term ถ้าเราขยายภาพยิบย่อยออกมาเนี่ย ผมมองเห็นเป็นเหมือน bull flag เนาะ bull flag ก็คือเป็นเหมือนธงนะวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาจะเบรกออกมาเล็กน้อยแล้วนะครับแต่แล้วเป้าเนี่ยผมวัดให้เรียบร้อยแล้วนะ target เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณผมมองไปที่ช่วง high เดิมด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่ มื่นสี่พันหกร้อย จนถึงช่วงประมาณ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย หรือประมาณแนวต้านสำคัญของ Rising Wedge นั่นแหละนะครับ จุดนี้นะครับกรอบสีแดงๆตรงนี้เห็นไหมประมาณนี้จะใกล้เคียงกันพอดี ต้องรับให้อยู่นะครับ ถ้ารับอยู่และใครมองว่าน่าสนใจนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปวางแผนเพิ่มเติมกันดู อันนี้คือมุมมองของ Bull Flag หรือมุมมองในการปรับตัวเป็นขาขึ้น และอีกมุมมองหนึ่งใน short term เนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยก็จะเหมือนเป็น Head and Shoulder เช่นเดียวกัน นี้เป็นไหล่ซ้าย อันนี้เป็นหัวนะครับ เป็น Head and Shoulder แล้วพอเราวัดเป้าเนี่ยเขาจะไปที่ประมาณไหน แล้วก็ลองก็จะใกล้เคียงกับนะครับ high เดิมช่วงนี้เลยเห็นไหมฉะนั้นแล้ว มุมมองขาขึ้นต่างๆเนี่ยยังคงเป็นไปได้ ยังคงเป็นไปได้อยู่นะครับ จาก Head and Shoulder เองก็ตาม จาก Bull Flag เองก็ตาม แต่กรณีที่จะเบรกขึ้นต่อได้จริงๆนะครับ จะต้องเป็นยังไงนะครับ ก็คือ Bitcoin เนี่ยจะต้องไม่หลุด trend line ตรงนี้ในภาพระยะสั้นอ่าที่ Bitcoin มีการเด้งช่วงนี้ และช่วงนี้เนี่ยถ้าลงมาแล้วไม่หลุดตรงนี้นะครับผมก็ยังมองว่ามีโอกาสอยู่ที่ Bitcoin จะยังปรับตัวขึ้นไปต่อไป test แนวต้านแรกนะครับ ก็คือเป็นจุดที่ยังไม่ผ่านนี่แหละ ผมมองเอาแค่จุดนี้ไว้ก่อน ปิดให้ผ่านแบบเต็มเต็มแท่งสักก่อนนะครับ จุดนี้ถึงจะน่าสนใจ และจุดนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันคือสัญญาณอะไร เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง trend line แนวรับสำคัญตรงนี้ ตรงนี้มีโอกาสร่วงลงมา และถ้าไม่หลุดมีโอกาสเด้งขึ้นไปต่อ ซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ยมันเป็นแนวต้านสำคัญของ ascending triangle เนี่ยนะครับ ascending triangle เห็นไหมครับว่าเรา sideway อยู่ในกรอบแบบนี้ รอเตรียมรอการเลือกทางผมก็ไม่สามารถตอบได้ว่าจะรับอยู่หรือรับไม่อยู่นะครับ แต่ผมจะลองวัด target ให้ โอเค พอเราวัดเป้าคร่าวๆแล้วนะครับ สมมติเบรกขึ้น target ของ Bitcoin เนี่ยมีโอกาสจะไปถึงช่วงโซนราคาประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ หรือเอาง่ายก็คือการขึ้นไปปิด gap โซนด้านบนนั่นแหละนะครับ กรณีที่เบรกขึ้นนะ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ อาจจะไม่ได้เป็น rising wedge ที่ผมได้คาดการมาตลอดก็ได้นะครับ อาจจะเป็นมุมมองของ ascending triangle ก็ได้ อันนี้กรณีที่เบรกขึ้น แล้วกรณีที่เบรกลงล่ะครับแอดโอ้โห มุมมองนี้ผมไม่อยากฟังเลย กรณีที่เบรกลงเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับโซนแนวรับสำคัญด้านล่างนะครับของ bear flag นั่นเองจะอยู่ที่ประมาณช่วงโซน สองหมื่น ดอลลาร์นั่นเอง ถ้าผมลองนะครับตีกรอบของ bear flag อ่าจะเป็นประมาณนี้นะ และ ascending triangle เนี่ยจะตรงกันพอดีนะครับ และมีโอกาสเบรกลงมาจุดด้านล่างเลยนะ เนื่องจากทำไมถึงต้องมีโอกาสร่วงลงมาขนาดนั้น เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ผ่าน ตรงนี้ไม่ผ่าน ตรงนี้ไม่ผ่าน เห็นไหมครับว่ามีโอกาสร่วงมาอย่างน้อยๆจุดกึ่งกลาง หรืออย่างหนักสุดเนี่ยก็ลงมาด้านล่าง แสดงว่าอย่างน้อยๆจุดกึ่งกลางก็คือตรงนี้นะครับ และจุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยก็คือช่วง สองหมื่น ดอลลาร์ สองหมื่นหกร้อย จนถึง สองหมื่น ดอลลาร์แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ เป็นโซนประมาณนี้นะครับ อันนี้มุมมองในการปรับตัว มุมมองขาขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นได้จากมุมมองขาลงของเราที่เรายังไม่สามารถผ่าน rising wedge เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าจุดนี้เรายังปิดต่ำกว่าเส้นปะสีฟ้าของผมอยู่เลยครับอาจจะเป็นการเพียงแค่ขึ้นไป retest และกลับร่วงลงมาแบบนี้ก็ได้ หรืออีกทั้งเรายังไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญของ bear flag ไปได้เลย เรายังไม่ได้ปิดเต็มๆแท่งเหนือโซนแนวต้านสำคัญสีเหลืองๆไปได้เลย อย่างน้อยๆต้องปิดเหมือนในช่วงนี้ก็ยังดีนะครับ ถึงจะเป็นแนวโน้มในการพุ่งขึ้นได้สวยงามเห็นไหมครับว่าถ้าปิดเหนือได้เขามีโอกาสที่จะไป test แนวต้านด้านบนของเส้นประของ rising wedge นะครับถ้าปิดเหนือได้เห็นไหมครับว่าเขามีโอกาสเด้งขึ้นไปถึงใช่แล้วถ้าปิดเหนือได้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง สองหมื่น ห้าพันสามร้อย ดอลลาร์นั่นเอง แต่ถ้าปิดเหนือไม่ได้ และดันปิดหลุดร่วงช่วงนี้อีก ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้และช่วงนี้ที่เราได้คุยกันไว้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วราคาไทยราคาที่ไม่ควรหลุดเนี่ยผมจะมองไปที่ประมาณ แปดแสนสามหมื่น บาทโดยประมาณนะครับที่ห้ามหลุดนะและมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปถึงจุดไหน ผมก็จะมองเป็นช่วง high นี้นะครับประมาณ แปดแสนแปดหมื่น โดยประมาณนั่นเองนะครับช่วงนี้นั่นเองนะช่วง high นี้นะครับหรืออย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ แปดแสนหกหมื่น นั่นเองนะครับที่มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อถ้าหากไม่หลุด แปดแสนสามหมื่น นะครับเพื่อนๆสำหรับราคาไทยเอาละครับเพื่อนๆสิ่งสำคัญผมไม่ได้บอกว่ากราฟจะต้องไปที่ทางไหนผมแค่บอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นยังไงได้บ้าง ซึ่งแผนของผมเองผมจะบอกให้เฉพาะสมาชิกเหาฉลามหรือคนที่ให้การสนับสนุน YouTube ของผมเท่านั้น เพื่อนๆใครที่สนใจมุมมองการวางแผนการเทรดแบบผม หรือชอบการวิเคราะห์ของผม ก็สามารถให้การสนับสนุนผมได้นะครับเพื่อนๆเดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้น และผมก็ฝากไปเทรดกันที่ Bybit ด้วยนะครับ ใช้รหัสแนะนำของผมจะได้รับฟรี ยี่สิบห้า USDT เข้ากระเป๋า Future เนาะรวมถึงเพื่อนๆจะได้เข้า Discord กันด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆมุมมองขาขึ้นก็มาจากการที่ได้ break Boding Wedge นั่นแหละนะครับ ซึ่งแนวรับสำคัญที่ผมได้บอกไปว่าถ้าไม่หลุดนะ Bitcoin มีโอกาสที่จะพุ่งพุ่งขึ้นต่อไปที่โซนไหนโซนไหนบ้างก็ประมาณ สองหมื่นสี่พันหกร้อย นะครับขั้นต่ำๆหรืออย่างน้อยๆเนี่ยไปที่ช่วง high เดิมตรงนี้ก่อนนั่นเองก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดู หรือรอจับตากันดูครับว่าจะรับอยู่ไหมบริเวณแนวรับสำคัญตรงนี้นั่นเองก็ในภาพ short term เนี่ยอาจจะมาจากแนวโน้มของ bull flag นะครับมุมมองในการปรับตัวเป็นขาขึ้นเนาะถ้าสามารถเบรกผ่าน trend line ไปได้ก็มีโอกาสครับที่ Bitcoin จะพุ่งขึ้นต่อซึ่งสิ่งสำคัญเลยนะแนวรับสำคัญกรอบสีเขียวตรงนี้หรือที่ผมได้ทำไว้ให้ในกรอบสีแดงเนี่ยต้องรับให้อยู่เท่านั้นนะครับมุมมองขาขึ้นถึงจะยังมีอยู่นั่นเอง และทั้งหมดทั้งมวลครับเพื่อนถ้าเรายังไม่สามารถผ่านไปได้อีกเนี่ยมีโอกาสนะที่ Bitcoin จะปรับตัวลดร่วงลงมาหาโซนแนวรับสำคัญของ Whale Map หรือจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์อาจจะเป็นจุดกึ่งกลางของ Bear Flag หรืออาจจะประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์เป็นจุดแนวรับสำคัญด้านล่างของ Bear Flag และโซนที่แย่สุดเลยถ้าหากเบรกหรือร่วง Bear Flag โซนแนวรับสำคัญของ Whale Map เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นั่นเองนะครับ และข้อมูล On-Chain ที่ผมมองว่าสำคัญมากๆในช่วงนี้เนื่องจากเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าดูตาม On-Chain แล้วมี Leverage Ratio ที่สูงรวมถึง Open Interest สังเกตได้ชัดเจนว่าหรือบ่งบอกได้ว่าคนที่เทรดในช่วงนี้หรือนักเทรดส่วนใหญ่ใช้ leverage หรือเก็งกำไรกันค่อนข้างสูงให้เพื่อนๆระมัดระวังการล้าง leverage หรือล้าง liquidate เกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีการล้างขา short ไปเรียบร้อยแล้วระมัดระวังการล้างขา long ต่อจากนี้ดูได้ตามเส้นประสีขาวๆครับเพื่อนๆถ้าหาก leverage ที่มันเพิ่มสูงขึ้นมีโอกาสอยู่แหละที่ Bitcoin อาจจะปรับตัวขึ้นต่ออีกเล็กน้อยแต่ระมัดระวังการร่วงลงเหมือนกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังตามเส้นประสีขาวๆเลยนะเพื่อนๆก็ลองจับตาดูช่วงนี้ก็สูงเช่นเดียวกันแต่ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะสูงที่สุดในหลายๆช่วงที่ผ่านมาที่เห็นในภาพเลยนะครับฉะนั้นแล้วระมัดระวังให้ดียังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด sub หรือคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างหน่อยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะใครชอบคลิปของผมก็ ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหรือข่าวสารใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับ และใครที่สนใจให้การสนับสนุนผมแล้วก็สามารถสมัครหน้าช่อง YouTube ของผมได้เลยนะครับ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กว่ามากับผม ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะ สวัสดีครับ